สวัสดีครับ วัน จันทร์ที่ 5 กรกฎาคม 2564 ครับ อันนี้เวลาก็ 6:30 นครับ ไม่ได้มาทำการทดสอบเทสเสียงนะครับแต่จะมา อธิบายให้ฟังไม่ได้โกรธไม่ได้โมโหใคร กูพยายามที่จะไม่ด่าใครไม่ด่ารัฐบาลไม่ด่าสาธารณสุข แต่ว่าต้องจะขอระบายหน่อยไอ้ถึงไอ้บิ๊กตู่ หรือ ทั้งที่ ก็ไม่อยากจะแตะต้องนะคน เข้าใจการบริหารงาน มันอย่างนี้จากคลิปเนี่ยอธิบายเขาเลยจากคลิปที่ถ่ายเนี่ยที่จริงถ่ายมา3วันละวันที่3วันที่4วันที่5กรกฎาคมวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่หน่วยงานสาธารณสุขเข้ามา คัดกรองตรวจคัดกรองเชิงรุก ในเขตชุมชนหมู่บ้านนี้ชุมชนนี้ ก็ กะว่าจะตรวจกับเขาบ้างก็ไป3วันวันนี้วันที่3อุตส่าห์ไปตื่นตั้งตี 4ออกไปแล้วถึงเดินไปถึงก็ตี 5:25ก็กะว่า จะได้เป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกๆโอ้โหที่ไหนได้ครับแม่งคิวยาวแบบน็อกรอบนะรอบที่2วนไปประมาณสัก กะประมาณสัก2 กิโลได้เหมือนว่าวนจากซอย จากหน้าศูนย์ที่ตรวจเนี่ยซอย3วนไปซอย4กลับมาอีกรอบหนึ่งข้างหางแถวก็อยู่ที่ซอย4ดูจากสภาพแล้วนะ3วันติดกันเลยมันไม่ใช่คนในพื้นที่หมู่บ้านแถบนี้แน่นอนนะ ไม่เจอคนรู้จักสักคนเลยและส่วนใหญ่หน้าตาแล้วเป็นคนงานส่วนใหญ่เป็นคนงานนะครับต่างจังหวัดบ้างคนงานบ้างเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อชาติอะไรแหละไม่กล้าคุยไม่กล้าถามเดินผ่านไวๆ เขาคงจะมาเฝ้ากันแน่เมื่อคืนละมึง โอ้โหมาตี 5:30เหลือเชื่อว่ามันน็อก2รอบแล้ว ก็อย่าถามสาธารณสุขว่าเนี่ยคุณบริหารจัดการอย่างนี้เนี่ย จะบอกให้กูคิดแล้วเดินกลับบ้านดีกว่าขนาดแค่เดินผ่านยังหลอนนะเกิดอาการแพนิค การบริหารจัดการอย่างนี้เนี่ยมันออกสื่อมาเนี่ยทำให้คนแพนิค ตื่นตัวฮะไม่ใช่ตื่นตัวจะคิดว่าตื่นตัวที่จะมาตรวจวัดคัดกรองเชื้อล่ะว่ามันตื่นตระหนกมากกว่า จะได้ยินแว่วๆเดินผ่านก็บอกว่า ไปตรวจตอนนี้ตรวจไม่มีที่รับตรวจ ใช่ไหมของรัฐบาลไม่ฟรีไปตรวจเอกชนก็หลายพัน ใครจะมานั่งจ่ายเพราะฉะนั้นคนก็มาออกกันทั้งรถมอเตอร์ไซค์ทั้งอะไรมาจากไหนไม่คุ้นหน้าเลย นะเป็นคนงานแล้วส่วนใหญ่เดินไปหน่อยก็คิดทีว่าไม่เอาดีกว่ากูกลับบ้านดีกว่าแทนที่ไม่มีเชื้อกูจะมานั่งรับเชื้ออีก นะแล้วมึงจะรู้ได้ไงเนี่ยคนกลุ่มคนแออัดมากเลยแหละเป็นพัน แล้วก็นั่งอยู่ริมถนนเดินคุยกันก็มี ถามว่า ไอ้นั่นน่ะมันไม่แพร่เชื้อไอ้ชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นน่ะที่พวกมันคนมารอคิวอยู่หน้าบ้านนั่งด่ากันโครมเลยด่าแม่กันเช็ดเลยบอกมึงอย่างนี้มาเขาก็หลอนดิ ชาวบ้านแถบที่อยู่นี้ก็ต้องมานั่งคอยระวังรับเชื้อไม่รู้เชื้ออะไรเยอะแยะหมดแน่มากันเป็นพันนี้ หูรีบกลับบ้านจะกลับเข้าบ้านยังหลอนเลยนะตัวเองก็เกิดอาการแพนิคเนี่ยผมยุ่งๆอยู่ไม่ใช่อะไรฮะ กลับเข้ามารีบสระผมเลยอาบน้ำสระผมเปลี่ยนเสื้อผ้าหมด โอ้จมูกเลย เช็ดหมดเอามันโทรทัศน์ทาเอี้ยกลัวคอกินน้ำอุ่นเสร็จแล้วเนี่ยก็มานั่ง อัดคลิปให้ฟังว่ามึงบริหารจัดการยังไงวะสาธารณสุขกับรัฐบาลมึงสะใจนะมึงออกข่าวว่าไม่ตรวจฟรีแล้วเนี่ยคนก็ตกใจดิ นะก็ พากันมาแออัดมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วถามว่าอย่างนี้มึงจะกำจัดเชื้อได้หมดเลย มึงบริหารเป็นคลัสเตอร์ดิมาจากไหนก็สาทั่วประเทศมาออยู่จุดเดียวมันก็แพร่เชื้อกันดีวะใช่ไหม ผมไม่ได้เรียนสูงแต่แล้วไม่ได้ไปรัฐบาลบริหารแล้วกูจะเข้าใจ ผมไม่เอาดีกว่าเขาถามว่ามึงตรวจวันนี้เนี่ยแล้วถามว่ามึงรอดแล้วพรุ่งนี้มึงไปตลาดไปนู่นนี่ มันจะไม่ติดอีกเหรอ ความคิดแน่ไงรู้ว่าจะไม่ด่าใครแล้วนะแต่วันนี้ขอระบายให้ฟังนะครับสวัสดีครับ